สรุปผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้อง ขนาดฝนบ่ตกได้นี่ ฝนตกนี่โอ้ยบ่ทนเอาดอกพี่น้องหมานกันทุกคน นี่ของพระเอกในเรื่อง
แฟนตัวยง จอมยุทธเด้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้พาพี่น้องลงท่งลงทากลางคืนอีกแล้วครับ
หาเขียด หาเขียดเนาะ
ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเลยทางบ้านตาเพ็ง ตัวแรกแหกมันงามๆครับ แต่ตรงๆเลย เพิ่นจุดเฟือง เขียดกับสีดำแน่เนาะครับ คุบถือเพิ่น โอ้ จะเขียดจะเฟืองดำเข้ากันมับเลย อาจจะเปื้อนสีดำเนี่ยแต่เยื่องหาเพิ่นเห็นง่ายตลอดครับ งานเพิ่นจูดเฟือง นี่มันไฟในทางเด้อครับ ไฟหมู่พี่น้องเพิ่นมาหากินคือกันครับ หาอีหลีดแหน่ หาเขียดแหน่ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ เห็นแต่แสงไฟกลางคืน หยาดเห็นละตัวหนึ่งครับ
แม่บักใหญ่เลย จูดไฟ
เนี่ยตรงๆนี่แหละครับ มับ
อุ้ย อุ้ย เกือบหลุดมือ
งานนี้เพิ่นไถแล้วครับ แม่นี่งามๆเลยครับ มีแต่ตัวงามๆเลยครับ เขียด แต่ละตัวสุดยอด แต่ตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้ นี่เลยครับมื้อนี้ เขียด อู้ มีแต่แม่ใหญ่ๆตรงๆเลยมื้อนี้ หลีใต้ก้อนขี้ไถครับ ดุดดีครับ ส่องหาจนว่าจังเห็น ปาดแม่นี่ ปาดกบหน่อยเลย โอ้ นั่น หลุดมือซ้ำ พอดีเต้นมาเขาบูด แม่บอกเอฟเลยครับ เขียดทงนี่ตัวงามอีหลีครับ ห่างๆดอกแต่ว่าห่วง มาพองานเพิ่นไถโอ้เพิ่นจูดอีกแล้วครับ ตัวนี้จูดไว้โดนแล้ว อยากพอทางนี้แล้วครับ เพิ่นจูดไว้โดนห้อยฝนตกค่ำแล้ว ส่วนลงมาใหม่ๆเพิ่นกำลังจูดลงแรง
ลูกสิไถเนาะ
อยากมันอีกแล้วไถ
ไข่
พรางโตได้ดีสีเข้ากันมับเลยกับ เฟืองใหม่ อุ๊บแม่ตรงๆแล้วครับนี่ จ้องมาแต่ไกลผมครับ ชั่วสิฮอดโตเพิ่น ส่องไกลบ่ได้ ไว้คือกันแต่แนมสนเพิ่นเห็น ส่วนมากเพิ่นบ่อยู่หม้องเก่าดอกครับ เห็นจ้องตาไว้เพิ่นเต้นขยับเรื่อย เลือกขี้ดินออกลอกอยู่ <laughs> ยังเห็นขยับ มับเลย อย่าคุบเลย งานไฟไหม้ก็สิเห็นตามันง่ายแน่เนาะครับ ได้เปรียบกว่างานบ่ทันจูดอยู่ แม่ใหญ่ๆตรงๆอีกแล้ว อยู่เฟืองดำกับตัวสีดำ พรางตัวใต้เฟือง แต่ละแม่แต่ละตัวสุดยอดเลยครับ พรางตัวได้ดีมาก โอ้ แม่นี่ตรงๆเลยครับ สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ครับ หมานพอได้หมกได้แกงอยู่ครับนี่
หมานอยู่จ้ะ
จับคนละถุงนี่เขาถุงนี่ของยายอาจ
นี่ของยายอาจเด้อ
นี่ของตาเพ็ง
นี่ของตาเพ็ง
ยายอาจก็จับเอาอีหลีดนำ จับไผจับมันอยู่ใกล้กันจั่งได้ท่ายายอาจจับเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ เขียดมื้อนี้ก็โตงามครับ ฝนตกก็อีกจับม่วนเนาะ
แม่น
นี่ก็ฝนตกสองมื้อที่ผ่านมาครับ ตกก็บ่แฮงดอก น้ำบ่โหกพอปานใด ตกบ่ดินซุ่มนี่ ยังถือว่าพอได้กินได้อยากอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาจมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ
คลิปนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันมืดๆ เด้อพี่น้อง เห็นแต่ตัวเขียด
กลางคืนบ่เห็นวิวดอก เน้นแต่จับเขียดเนาะครับ ขนาดฝนบ่ตกได้นี่ ฝนตกนี่ โอ้ย บ่ทนเอาดอกพี่น้อง หมานกันทุกคน นี่ของพระเอกในเรื่อง
แฟนตัวยง
นะครับ ในเวลาพาพี่น้องกลับบ้านละ วันนี้ก็ถือว่าหมานกันทุกคน วันนี้พากันมาเน้นเขียด บ่ได้เน้นอีหลีดนะครับ